สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกร ตอนนี้เราเจอคู่แท้แล้วหรือยัง เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุดินกันได้เลยครับ ผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบ random นะครับว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะครับตอนนี้คุณเจอคู่แท้แล้วหรือยังนะครับเปิดมาดูในเซตแรกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับตอนนี้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักมากๆนะครับตอนนี้ชาวธาตุดินยังไม่เจอคู่แท้ครับยังไม่เจอคนในความรักนะครับหรือว่าเจอคนที่จะเป็นเนื้อคู่สำหรับเรานะครับเพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยมักจะถูกหลอกนะครับกับเรื่องของความรักอยู่บ่อยๆนะครับความรักนะครับมักมาพร้อมกับปัญหานะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าชาวธาตุดินอาจจะเหนื่อยใจมากๆสำหรับเรื่องของความรักครับปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยมีค่อนข้างจุกจิกครับเพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเนี่ยไม่จริงจังไม่จริงใจนะครับมีคนของใจอยู่แล้วนะครับรวมถึงมีแฟนอยู่แล้ว มีความรักอยู่แล้วบ้างนะครับนำพาเรื่องปวดหัวนำพาเรื่องของความเครียดเนี่ยมาให้นะครับและคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนซะด้วย เลยทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยเป็นไปอย่างยากครับตอนนี้นะครับชาวธาตุดินยังไม่เจอคู่แท้และยังไม่เจอความรักครับผมตอนนี้นะครับเปิดมาดูในเซตที่2นะครับบอกเลยว่าเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักครับถ้าคุณมีแฟนมีความรักณขณะนี้ มีคนคุยณขณะนี้ หรือคนโสดกำลังจะพัฒนาต่อความสัมพันธ์ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ภาวะความเสี่ยงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมีค่อนข้างที่จะแตะ100%เลยทีเดียวครับบอกเลยว่าคุณถ้าคุณคบกับคนคนนี้นะครับหรือไปต่อกับคนคนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวเหนื่อยใจทุกข์ใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะตัวคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับคุณจะถูกลดทอนความเป็นตัวเองลงนะครับและทำให้เขาเนี่ยอยู่เหนืออำนาจของคุณนะครับทำให้คุณอึดอัดกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณอาจจะต้องตกอยู่ในภาวะจำยอมอะไรบางอย่างกับเรื่องของความรักครับผมอ่ะเซตที่3นะครับเป็นยังไงตอนนี้นะครับเราเจอคู่แท้แล้วหรือยังอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรเนี่ยยังไม่เจอคู่แท้ยังไม่เจอความรักที่จริงจังนะครับยังไม่เจอความรักที่จริงใจนะครับสำหรับคนโสดระวังให้ดีครับระวังจะเจอคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในช่วงนี้ครับรวมถึงคนที่คุณกำลังคุยอยู่ผมบอกเลยว่าถ้าตัดได้ตัดเลยครับเพราะคนนี้ทำให้คุณเหนื่อยใจอย่างแน่นอน คุณเองก็เป็นคนเซนส์แรงอยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะมองออกว่าคนคนนี้คิดยังไงกับคุณตั้งแต่แรก แต่คุณพยายามที่จะฝืนนะครับว่าอยากให้มันไปต่อแต่ผมบอกเลยว่าความรักในครั้งนี้ไปต่อได้ยากครับผม